เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้สู่รายการ G GIRS NEO นะครับผมนะ วันนี้ผมจะรีวิว DX เข็มขัดมาสค์ไรเดอร์ โอส นะครับผมพร้อมกับที่เก็บเหรียญนั่นเอง โอเค มาเริ่มกันเลยผมนะ อย่างแรกเราจะมารีวิว combo ก่อนเลย เอ้ยไม่ดิท่าธรรมดากันก่อน นี่ นี่ผมนะเหรียญ ต่อไปเป็น Scanning Charge นะครับผม โอเคครับ combo ต่อไป combo ทัชดอนะครับผม Scanning Charge นะครับผม โอเค combo ต่อไปกันเลย โอเคครับ ต่อไปเป็นรัตโทราต้านะครับผม เอาเป็น Scanning Charge นะครับผม โอเค combo ต่อไปกันเลย ต่อไปเป็นกัตตาคิริบะนะครับผม Scanning Charge โอเค combo ต่อไปกันเลย ต่อไปนะครับผมซาโกโซนะครับผมต่อไป ต่อไป Scanning Charge นะครับผม โอเค combo ต่อไปกันเลย ต่อไป ชัดโชท่าอะไรแบบมันนี้จำชื่อไม่ได้แล้วแบบนะ เอ้ยผิด โอ้โห ต่อไป Scanning Charge นะผม โอเคต่อ combo ต่อไปกันเลย ต่อไปผมพูโตเทล่านะครับผม Scanning Charge นะผม โอเค combo ต่อไปกันเลย ต่อไปเป็น combo ใน The Movie ผมนะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่มันจะมีที่ ต่อไป Scanning Charge นะครับผม โอเค combo ต่อไปกันเลย นี่เป็น combo ของ Rider Call นะ ที่มันโผล่ในทั่วดับเบิลแต่จำชื่อไม่ได้แล้ว มันจะแปลงร่างไม่ได้ฮะ นะครับ ต่อไปจะรีวิวที่เก็บเหรียญนะครับผม นี่ครับที่เก็บเหรียญของโอ๊ตผมนะ มีช่องทั้งหมด นี่ มีแถวทั้งหมด8แถวนะ ช่องละ เอ้ย แถวละใส่ได้3เหรียญผมนะ คอมโบประมาณนี้ผมนะ พัสดุนี่เป็นอะไรวะเนี่ย มันจะฝืดๆหน่อยนะ มันจะฝืดๆหน่อยเนี่ย เปิดมาเนี่ย ฝืดๆหน่อย ซึ่งตัวล็อกของตัวล็อกเป็นอย่างนี้ เลื่อนนี้ นี่ตัวล็อก ในแกลกนะผมนะ อย่างนี้ เป็นไงผมนะ โอ้ยครับ สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับนะ คลิปหน้าเป็นไงโปรดติดตามด้วย อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ